อ้าวเป็นปลาซิวเขาครับพี่น้อง
เฮ้ยบ่คือพ่อบ่มีบ่คือ
อ้าว
อุ้ย
อ้าว
น่า อุ้ยใส่สวยเนาะ
อ้าว
เออ
อ้าว
อ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่สองมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องล่องหวยล่องหองคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้มาทางลำโดมจ้ะพี่น้องแต่ว่า ถือว่ามาไกลเติบเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับเขตบ้านสังหอมแล้วเนาะแต่ว่าเฮาย่างมาจากบ้านน้องเมฆครับพี่น้องย่างไกลเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า จอดรถไว้ย่างมานี่เกือบชั่วโมงจ้ะพี่น้อง กลับไปลุ้นไปชมนะพ่อปามีนะแม่ปามีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้ะเปลี่ยนพิกัดเปลี่ยนหมายอีกแล้วจ้ะพี่น้องเปลี่ยนลำหวยลำหองเรื่อยๆจ้า
ครับผมช่วงที่ใส่นี่ก็บ่ทันเคยใส่พอเถื่อเนาะ
แม่นจ้า
ใส่ต่อจากของเก่ามาเรื่อยๆครับพี่น้อง บ่เคยใส่พอเถื่อจัก วังน้ำสิเป็นจังไดเนาะ
จ้า
เอาถ้าลุ้นกันเบิ่งครับ
มื้อนี้เปลี่ยนผู้ใส่จ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ให้พ่อปามีเป็นผู้ใส่จ้ะแม่ปามีใส่สองมือเลยจ้ะ อ่ะเบิ้ง มื้อนี้ให้พระเอกใส่จ้ะพี่น้อง
จุ่มสะอยู่เด้อครับ
อาหารที่ใส่ก็คือเก่าจ้ะพี่น้องโครงไก่สดจ้ะ กับห้ำเฮานี่ล่ะจ้ะ มัดใส่จ้ะ มัดใส่ถุงห่อแล้วก็ห่อจ้ะ พ่อปามีเลือกมองเลือกไม้จ้ะ ของในน้ำแนมหาบ่เห็นเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ ลองเบิ่งครับ ครับผมก็ได้เวลายามเนาะ
แม่นจ้า
ปะมิ
มื้อนี้พ่อปามีใส่แม่ปามีเป็นคนยามจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนกันเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้องเฮาก็สิยามจากหลังใส่สุดท้ายไปหาหลังใส่ที่แรกจ้ะมื้อนี้เพราะว่า ใส่ขึ้นเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
ไปลุ้นไปชมนำกันจ้ะพี่น้องสิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ หลังแรกเฮาครับ
ดูนำกันจ้ะพี่น้องสาวอยู่อีสิหมานบ่ เห็นเลย
อ๋อเห็นรอยครับพี่น้อง
นั่น
หน่อยหลายเป็นไดครับ
เห็นเลยจ้า
อ้าว
อ้า ว
มีแน่อยู่ครับ
ห้ามบ่เบิดได้พอบ่มี
เป็นปลาซิวเขาครับพี่น้อง
แต่กลางตัวหนึงจ้ะ
อ๋อได้ปีนอยู่ครับ
น้ำลายคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
แม่ปามีนี่บ่เคยได้ใส่น้ำแข็งจักเทื่อเนาะพ่อปามีเนาะ
ช่วง แม่นครับ
หลังแหลกแหกหมานจ้า
ช่วงแคบช่วงกว้างครับ ลำหองเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาเดินกันต่อครับ อีกหลังหนึ่งครับ
เป็นจั่งใดเนาะ
ยามเลยบ่
ทำเลยจ้า
อ้าวเป็นจะได้ครับอ้าว
เอา อ๋อ นี่อยู่จ้า
มีแน่อยู่ครับ เอาขึ้นมาพี่บ่
จ้า อย่าไปยกเบาเด้อ
<laughs> ว่านนี่เป่าลายลังแห้งครับพี่น้อง
จ้า เมื่อวานกับมื้อนี้บ่คือกันจ้า
อ้าวหลุนกันเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง ปลาสีเขาเนาะ
จ้า งาว สองหลังจ้า
วางกระติกไว้ข้างเทิงเนาะ
จ้า เฮาก็สิบหกหลังคือเก่าเนาะ
แมนครับ อ้าวอ้าวมีแน่ครับ
อ้าว ใครอยู่พี่น้องใครอยู่
ใครก็หวานอยู่เนาะ
จ้าอู้ปลาซิวเขาแม่งามๆเลยพ่อพ่อแม่
อ้าวบ่หลายแห้งครับแต่ว่าตัวงามเนาะ
จ้าปลาซิวเขาจ้าพี่น้อง
อ้าวได้ยิ้มอยู่ครับ
<laughs> มื้อนี้สิได้ยิ้มเปื่อยๆมาจ้าพี่น้อง <laughs> เปื่อยว่าทันแห้ง
ยิ้มอยู่ว่าท่านเปื่อยบ่
เปื่อยค่อยๆอยู่
อ้าวว่าจะถือครับพี่น้อง
ของในน้ำแนมหาบ่เห็น
แม่นครับกระซุ่มหาครับพี่น้อง
จ้า มองน้ำหน่อยน้ำร้ายจ้าพี่น้องเฮ้ย ใสสวยจ้า ใส่ปีกจ้าพี่น้อง หลังนี้น้ำเลิกจ้าพี่น้อง เป็นจังไดเลิกๆนี่ไปคือมื้อวานบ่
<laughs> เลิกมือวานนี่อู้เนาะ
บ่คือพ่อบ่มีบ่คือ
อ้าว อ้าว
นั่นบ่คือมื้อวานจ้าพี่น้อง
ปลาซิวเขาบ่ล่ะ
แม่น
อู้มันตัวงามแท้
แต่อีพ่ออีแม่ เอามาให้ พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ
อ้าวเบิ่งทางนอกก็เห็นอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้า
เอางัดเลยก็ได้ไหมป้ามิ
ใส่อีพ่ออีแม่เนาะ
แม่นครับอ้าวสวยอยู่ครับ
มื้อนี้กับหมู่บ้านมันคนละมื้อ
เมื่อวานวันที่หนึ่งเนาะ
จ้า
วันนี้วันที่สองครับพี่น้อง
มื้อนี้เปลี่ยนผู้ใส่พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง อุ้ย
เป็นน้ำผู้ใส่บ่
คือแม่นแล้วอุ้ย อุ้ย ใส่ปิ้งจ้าพี่น้องงามๆจ้า ใส่งาใหม่บ่บัดนี้
แม่นครับ ขอบคุณครับพี่น้อง อยู่ปลายใหม่เนาะ
พอพอมีใส่หมองหวาดเสียว
นี่แหละครับยางอ้อมป้ายใหม่มากครับพี่น้อง มองใส่กะ ลำบากแน่ครับ
อ้าว เห็นรอยอยู่
อ้าวเห็นรอยครับพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ้าว
น่า
ป้ายยังเหมือน
ปลาซิวเขาปลาเก็ดแข็งปลากระเดิด <laughs> ศูนย์รวมเลยจ้ะ
รวมเลยบ่ อ้าว ถือว่าได้ยกได้ย่ออยู่ครับพี่น้อง
จ้า
ได้ปีนเนาะ สภาพทำเลที่ใส่ครับพี่น้องมื้อนี้ว่างน้ำกวางครับ หาหม่องยากเนาะ
พอปลาหมี่ไปได้แม่ปลาหมี่ก็ไปได้คือกันจ้ะ ไปจ้าโตเบา
นี่
มา เท่ๆอยู่จ้า นาน โอ้ยใส่สวยเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยอยู่ไหนก็ยังมีอยู่ หาหลังเนาะ
แม่นครับ
ลุ้นกันต่อจ้า สีปิ๊งปิ๊ง
อ้าวติ่งๆครับเพิ่นว่า ยื่นค้อนเด้อครับทายขาสั่นแหน่จักหน่อยครับ
<laughs> พ่อปะหมี่ขาสั่นแม่ปะหมี่ใจสั่น
อ้าว
อ่า
มีคือเก่าครับ สวยๆเนาะ
จ้ะ เป็นปลาซิวเขาจ้ะพี่น้อง ห้ามเบิด
อ่าห้ามบ่เบิดก็ถือแน่ครับพี่น้อง
เท่ๆอยู่เนาะ
แม่นครับซ้ำนี้ก็สมควรครับพี่น้องถือว่าถือครับ
จ้ะระยะเวลาชั่วโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเทิงดุมก็สิเฮิงเลยนะเพราะว่าเรา ยามแต่เทิงลงมาเนาะ
แม่นครับ
นั่น ใส่สวยๆจ้า
ตัวงามอีหลีครับมื้อนี้ ยังอีกบ่
ยังตัวนึง นะ หมุนกันต่อจ้า เอา เป็นรอยอยู่
เอาเห็นรอยอยู่ครับ
สิน้อยสิหลายส่ำใดลุ้นนำกันจ้า
อ้าว
อ้าว บ่ได้ยกปี้ดอกพ่อบ่มี เป็นปลาซิวเขาคือเก่าจ้ะ
เขาบ่ร้ายหักใส่สวยครับพี่น้อง
จ้า เท่ทุกหลังอยู่เนาะ
อ้าว แม่นครับลุ้นกันต่อครับ
จ้า ลุ้นกันต่อจ้า
เป็นแก่งหินแน่ครับพี่น้องเป็นว่างใหญ่แน่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า ลุ้นไปนำกันจ้า อ้าว
อ้าว
บ่ปานใด
ซิวเขาคือเก่าบ่ล่ะ
แม่นหากบ่คือหมู่ปานใด
อ้าวก็มีแน่ละ
ทางนี้เอแยะกว่าหมู่เนาะ
อ้าวเมื่อวานนี่แห้งเป่าเลยครับพี่น้อง สันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ปิ่งตำแจว หอมาหาปลาคือเก่า
<laughs> แม่นจ้า ไปกันต่อจ้า
สองสอง
สองสอง
มีแต่ใบตองพี่ <laughs>
คือต้องเฮ็ดคำเดิมอยู่ เออ
อ้าว
อ้าว
อ้าวสวดอยู่ครับ
ซ้ำกันเลย
ว่าแต่มีแต่ใบตองพี่
บ่แม่น ไปตองบังไว้เฮาได้บ่เห็น ลุ้นนำกันกับพี่น้องจ้า อย่าเพิ่งนับเด้พอปะมีเฮา
แม่นครับ หลังหนึ่ง เต็มกระติกก็มีแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้า น่า มื้อนี้หลักๆเลยจ้าพี่น้องเป็นปลาซิวเขาจ้า อีกหลังจ้า ไปนำกันจ้า
ตีงไหมตีงไหม อ้าวมีแน่ครับพี่น้อง
น่า ให้ได้เททุกหลังอยู่จ้าพี่น้อง บ่ทันมีหลังเปล่าเนาะ
แมนครับ
เทเททุกหลังจ้า ว่างหนามเป็นแต่ไรมองแห้ง
ลักมองกระเซวอยู่ <laughs>
โอ้ย ปลาหางแดงนำหลังนี่
ยังหาเหลี่ยมอยู่ครับพี่น้อง
ไปกันต่อจ้า หลังนี้น้ำดำๆเป็นจังได ดำดำ อ้าว
อ้าวมีอยู่ครับ
ตื่มกันอยู่จ้าพี่น้อง
กะซ้ำหมูเพิ่นแล้วเนาะ
จ้า แม่ปะมื้อนี้พ่อบ่มีใส่จ้ะพี่น้อง ได้เททุกหลังอยู่จ้า ก็คือแม่ปะมีหมู่บ้านจ้า
กำลังแอะแยะคือกันครับพี่น้อง
เฮ้ยใครก็ยกเป่าอยู่ นะปลาซิวเขา
มาถือมองถือบอลเพิ่นก็สิพอได้อยู่ดอกครับพี่น้อง
จ้า
ได้หน่อยได้หลายอีกเรื่องนึงครับ
เป็นว่างจ้ะ น้ำดำๆคือเก่า
อ๋อ ซ้ำเก่าครับ
จำเก่า
ปั้นแบ่งกันไว้เนาะ
มันแบ่งกันไว้บ่พอปะมิ
ปั้นแบ่งกันไว้ครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้หัวแล้วเนาะ
เพิ่นขาดหลังนี้
ขาดหมูนาสิมาใส่เอาใหม่ <laughs> โอ้หลอดได้เลยเนาะ
แม่นจ้ะ อืมจะเป็นสีติงติง
อ๋อ ติ่งตามระเบียบเพิ่นซื่อๆดอก
ถึงว่า
<laughs> นานโอ้ปะกัง
มันเป็นติงแห้งเนาะ
<laughs>
บ่ทันได้ยกเป่าก็โอเคแล้วพ่อป้ามี่ โอ้ยใส่ใหญ่เด้อจ้ะ แดงเลยแผงแดงเลย เป็นจังไดหลังนี่
อ้าวกลัวหมูครับหลังนี้
สามตัว
<laughs>
อืม เป็นจังไดเนาะหลังนี่เนาะคือบ่คือหมู่เนาะ
กลัวหมูเด้
กลัวหมู่บ่แน่นี่
เอาหลุนกันต่อหลังไม้เลยครับพี่น้อง
หลังนี้ มั่งเอาเจาะจ้ะพี่น้อง
ตุ่มตุ่มเฮาเก่งเนาะแบบนี้เนาะ
เอ้ยมื้อนี้อย่าเพิ่งว่า
<laughs> เคยเก่งครับว่างแบบนี้ว่างน้อยๆครับ
มื้อนี้สิเก่งบ่มื้อนี้สิเก่งบ่ หือ
โอ้
บ่เก่ง
ย <laughs>
อย่าคุยพ่อพ่อมี่อย่าคุย
เอาเทเลยเด้อหลังนี้เด้อ
จ้า
ว่าเพิ่นเก่งเนาะ
บ่คือกันได
เอาหลุนก็ต่ออีกหลังนึงครับหลังสุดท้ายเนาะวันนี้เนาะ
จ้า หลังสุดท้ายจ้ะพี่น้องสีแฟนรอประจำมื้อนี้
ไปครับหลุนเบิ่งครับหลังสุดท้าย อ้าว ซ้ำกันกับหลังวังหันเลยครับ
บ่รอ
เอาไปสรุปผลงานเลยเนาะ
จ้า
ครับผมผลงานมื้อนี้เนาะ
จ้า
ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับมื้อนี้ก็ถือทุกหลังอยู่ครับพี่น้องหักหลังละบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ ได้ปีนได้เททุกหลังอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ส่วนมากสิเป็นปลาซิวขาวจ้ะลำโดมโซนนี้เนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
อ้าวได้บ่หลายครับหักตัวงามเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลากังสองสามตัวครับพี่น้อง ที่เหลือก็เป็นปลาซิวเขา
ก็สิเป็น เทิงรุมเทิงโตงามเนาะ
แม่นครับปลาอีไทยกับบ่หลายแห่งเนาะ
คนให้พี่น้องเฮาเบิ่งจ้ะ นะ เป็นปลาซิวขาวเด้อจ้ะพี่น้อง ประมาณกับพอได้อยู่ได้กินคือเก่าแล้วจ้ะ ใส่สวยๆจ้ะ
ครับผมเริ่มต้นเดือนเข้ามาก็แอะแยะสองมือเลยเนาะแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง
บ่เป็นหยังพอปามี มื้อนี้ก็เปลี่ยนผู้ใส่น้ำน้ำจ้ะพี่น้องแม่ปามีใส่ยกเปล่าหลายหลังจากมื้อวานมื้อนี้ได้เททุกหลังจ้าพิกัดเฮามากะโซนทางบ้านสะหอมเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมลุ้นกันเบิ่งคลิปหน้าสิมีต้นต้นต้นหยดโยดบ่เนาะ
จ้า
ครับผมก็ใส่ทุกมือแล้วครับพี่น้อง